สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์ถามเรื่องพนักงานส่งของเซเว่นเชื่อว่าหลายๆคนคงต้องเคยใช้บริการ Delivery ของ เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างแน่นอนครับเพราะว่านอกจากราคาที่ร้านกับที่ส่งในแอปจะเท่ากันแล้วลูกค้ายังไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปซื้อด้วยตัวเองแค่กดสั่งซื้อผ่านหน้าจอสักพักพนักงานเซเว่นก็จะมาส่งของให้ถึงที่ตอนนี้ถือว่ากำลังได้รับความนิยมเลยล่ะครับเพราะง่ายและสะดวกสบายต่อลูกค้ามากๆแต่ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่พนักงานมาส่งของแล้วขับรถของตัวเองมาไม่ใช่รถของบริษัทนั้นใครเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันรถพนักงานจ่ายเองหรือว่าบริษัทจ่ายให้แล้วเขาคิดเงินกันยังไงเป็นรายวันหรือว่าต่อบิลล่าสุดได้มีสาวคนหนึ่งเธอก็ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันจึงได้ออกมาโพสต์ถามใน เฟซบุ๊ก โดยมีการระบุว่าคนขับ Delivery ของเซเว่นได้เงินค่าน้ำมันหรือค่ารอบในการส่งสินค้าหรือเปล่าคะอยากรู้จริงๆถือว่าถามแทนใจใครหลายๆคนเลยล่ะครับงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาช่วยตอบให้มากมายเลยว่าสรุปแล้วเขาคิดเงินให้กันยังไงคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าขอบคุณครับพี่ๆน้องๆที่บอกผมก็ไม่รู้เห็นแต่เขาส่งแต่ต้องสั่งร้อยขึ้นอีกท่านบอกว่าเซเว่นถ้าไม่ถึงร้อยน้องก็ไม่ได้ค่าเดินค่ะห้าบาทน้อยเกินอีกท่านบอกว่าเคยถามน้องที่มาส่งน้องบอกได้อยู่แต่เราก็ไม่ได้ถามต่อหรอกว่าได้เท่าไหร่ยังไงบางครั้งก็ทิปเงินทอนให้น้องๆเข้าไปตลอด ห้าถึงสิบ บาทก็ว่าไปอีกท่านบอกว่าสาขาใกล้บ้านใช้เดินส่งน้องๆเดินผ่านหน้าบ้านบ่อยๆถ้าต้องข้ามสะพานลอยวันละหลายรอบก็เหนื่อยนะร้อนมากด้วยอีกท่านบอกว่ามีน้องรู้จักกันมานานไปทำอยู่เซเว่นลองถามมันดูก็โอเคอยู่นะเงินเดือนก็ได้ปกติถ้าไปส่งเดลิได้บิลละสิบห้าบาทวันหนึ่งส่งทีหนึ่งก็เห็นมันวิ่งส่งทั้งวันมันบอกเงินเดือนออกทีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น ค่าแรงบวกโอทีบวกค่าส่งเดลิมันบอกเสียอย่างเดียวคือเขาไม่มีรถให้เลยต้องใช้รถตัวเองสาขาที่มันทำอยู่ต่างจังหวัดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ